สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันคุณครูจะมาชวนเด็กๆเรียน พัฒนาอัจฉริยะนะคะ เอาละค่ะ เปิดเลยลูก เปิดหน้า 33 นะคะ เปิดด้านหลังจะเจอเร็วกว่านะคะ เปิดแล้ว เจอแล้วหน้า 33 มี3นำ3ก็มาอ่านซิวันนี้เขาจะให้เราเรียนอะไร อ๋อ เขาบอกว่า เลือกใช้สิ่งใด นะ ทีนี้เรามาดูซิเขาบอกให้เลือกใช้สิ่งใดนะ วันหยุดนี้ ชบา เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อชบานะคะ จะไปเที่ยวป่ากับครอบครัว ในป่าไม่มีไฟฟ้า และสิ่ง อำนวยความสะดวกเลย เพื่อนๆ คิดว่าชบา ควรจะเตรียมอะไรไปบ้าง โอ้ชบาจะไปเที่ยวป่ากับครอบครัว อ่ะ มาดูสิ เขาให้เขียนวงกลม ล้อมรอบภาพ สิ่งของ ให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ ที่กำหนด นะคะ เรามาดูสิ คำสั่งแรกเขาบอกว่าอะไร นะคะ ที่สีชมพูแผ่นสีชมพู ถ้าฝนตก จะใช้สิ่งใดป้องกันฝน แล้วก็มีรูปภาพ มีเสื้อยืด มีร่ม มีหมวกฤดูหนาวไหมพรม เด็กๆว่า ป้องกันฝนพอเวลาฝนตกน่ะ เราต้องป้องกันฝนน่ะเราจะใช้อะไร เด็กๆรู้แล้วทำไงคะ วงกลม ล้อมรอบใช่ไหมคะเอาละค่ะ คุณครูแต๋วไม่บอกนะคะเด็กๆรู้แล้ว ต่อไปคำสั่งต่อไป แผ่นภาพสีฟ้า ถ้าต้องการแสงสว่าง เวลากลางคืน จะใช้สิ่งใดอันนี้เขาไปเที่ยวป่านะคะกับครอบครัว ไม่มีไฟฟ้า จะใช้แสงสว่างเราจะใช้อะไร รูปแรกรูปไฟฉาย ต่อไป รูปดวงไฟหลอดไฟ อันนี้ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ ไฟฟ้าในบ้าน รูปต่อไปรูปกล้อง กล้องถ่ายรูป เด็กๆรู้ไหมคะว่าจะใช้อะไรนะคะ ลองคิดดูนะคะเสร็จแล้วก็ทำไมคะ วงกลมล้อมรอบเลย ต่อไปคุณครูจะอ่านแผ่นภาพสีเขียวนะคะ ถ้าต้องการดูเวลา จะใช้สิ่งใด เอาละสินะคะ รูปแรกรูปแผนที่ ดูเวลาดูแผนที่เหรอ ต่อไป ดูปฏิทิน พกปฏิทินเข้าไปในป่าด้วย รูปสุดท้าย รูปนาฬิกา นาฬิกาข้อมือใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็ดูแล้วเสร็จเด็กๆก็รู้ว่าเราต้องใช้ ดูเวลาจากสิ่งใดที่เราอยู่ในป่าใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้วเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบเลย นะคะ ต่อไปคำสั่งสุดท้ายสีส้มแผ่นภาพ ถ้าต้องการดูสัตว์ จากที่ไกลๆจะใช้สิ่งใด เอาละสิ ใช้แว่นตา กันแดดได้ไหมคะ ต่อไปใช้กล้องส่อง ดูที่ไกลๆเราใช้กล้อง แล้วก็ทำไมคะ มันจะเป็นเลนขยายดูดึงดูดเข้ามาใกล้เรานะคะ เราจะเห็นชัดเลยนะคะ ต่อไปดูแว่นขยายดีไหม แว่นขยายก็ใช้ได้ แต่อะไรล่ะคะ ที่เด็กๆคิดว่าควรใช้ที่สุดในเวลาเราเดินป่า เด็กๆรู้แล้วนะคะ เด็กๆก็วงกลม ส่วนแว่นขยายเนี่ยเราดูเฉพาะ สิ่งที่เล็ก นะคะ สิ่งที่เล็ก อุ้ยเข็มหาย เอาแว่นขยายมาสิ นะคะ หาสิเข็มหล่นตรงไหน หรือไม่อย่างนั้นก็ทำไมคะ คุณตาอ่านหนังสือยังไม่ได้ไปตัดแว่น มีแว่นขยาย คุณตาก็หยิบแว่นมาดูหนังสือก่อน ดูตัวหนังสือให้ใหญ่ก่อนนะคะ พอคุณแม่คุณพ่อพร้อมแล้วก็พาคุณตาไปตัดแว่น เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆเมื่อวงกลมเสร็จแล้วทั้งหมด4ข้อ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ